สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่บริเวณสถานีรถไฟพัทลุงนะครับผม วันนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวงาน ตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงนะครับ ซึ่งจัดบริเวณหาดแสนสุขลำปำนะครับผมสำหรับหาดแสนสุขลำปำนี่บอกเลยครับ บรรยากาศดีครับผม ซึ่งเป็นชายหาดโยกว้างทิศตะวันออกของตัวเมืองพัทลุงนะครับผม สำหรับอันนี้บอกเลยครับ ก็จัดใหญ่จัดอันหลังคานกับผมกวยแจ้งที่หลังคานตาเหลือเกินกับผม ซึ่งการเดินทางนะครับผมเอารถไปจอดไว้ที่จุดให้บริการนะครับผม สำหรับวันนี้ผมจอดที่ค่ายลูกเรือพัทลุงนะครับผมแล้วก็มีรถรับส่งของเทศบาลพาเข้ามาในห้างนะครับผม นี่ครับเรามาถึงงานกันแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเลยครับ นี่เป็นสะพาน ที่สร้างมานานแล้วครับผมสะพานนี้ชื่อว่าสะพานอะไรผมก็ไม่มั่นใจครับผม นี่ครับผมนี่เป็นสถานที่ที่ทางเทศบาลเพิ่งปรับปรุงใหม่นะครับผมมี รูปโรมาอิราวดีด้วยครับผม นี่ครับบรรยากาศภายในห้างนะครับผม นี่มีดอกทานตะวันช่วยๆให้ตันได้ถ่ายรูปได้เช็คอินกันกันครับผม ครับเดี๋ยวเราไปหาของกินกันครับ ทีนี้บอกเลยครับหานนี้เห็นหัวของกินเยอะแยะนี่นายอินดี้ปานองบีเอ็มมาเลยครับผม ป่ามาของกินกัน นี่ครับผมน้องบีเอ็มหนังแก๊กตาล่อๆใต้รูปกันก่อนครับผม ก่อนจะไปหาของกินเอ้าน้องบีเอ็มกินเร็ว ได้ได้มากินเร็วตกลง เอ้าไม่ลอยไปหาของกินตกลงไม่รู้เสือได้มากินแล้ว สำหรับอ่านนี้จัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม วันนี้ยังมีอีกวันหนึ่งครับผมพาลูกพาหลานมาเที่ยวกันได้เลยครับผมรับรองกับถูกใจลูกหลานของคุณแน่นอนครับผม นี่เลยแต่บรรยากาศดีพี่น้อง นี่เป็นกอลอยนะครับ เป็นกอลอยโย จ่ายกว้างทะเลอ่าวไทยนะครับผม บรรยากาศดีครับบอกเลยครับพาลูกพาหลานมาเถอะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม สำหรับอ่านตามรอยนะครับ เป็นอ่านตามรอยรัชกาลที่ห้านะครับผม รัชกาลที่ห้าตรงมาตอดพระเนตร สถานที่แห่งนี้ครับผม ก็เลยมีอ่านตามรอยขึ้นมา จัดมาหลายปีแล้วครับผม ก็ ปีนี้แต่ว่ายิ่งใหญ่ว่าทุกๆปีครับผม นี่ครับบรรยากาศในงานครับผมมีของกินของใช้เยอะแยะเลยครับผม บอกเลยครับ ป่าเบียร์มาจากเตียปันกามัดครับผมสำหรับงานนี้ของกินเยอะแยะครับผม นี่เลยแต่คนแน่นจังเตี้ยแน่นทุกร้านเลยนี่ครับ ว่าต่อคิวต่อคิวกันไม่ไหวเลยครับผม บางร้านจบ ไวมากินก็มาตึ้งก้องคนเต็มก็ก่อยกินอ่านหน้าลาว กี่กลานโรครับผม